สวัสดีครับ ประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับของวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาติดตามลักษณะอากาศกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อนครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำของวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นก็จะเริ่มแผ่มาจากประเทศจีนแล้วนะครับ ซึมๆเข้ามานะครับพาดผ่านทางเวียดนามนะครับทางลาว แล้วก็จะมุ่งเข้าสู่ปกคลุมทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเราจากนั้นก็ จะเริ่มแผ่กระจายตัวมาปกคลุมในแต่ละพื้นที่ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากทิศทางกระแสของลมตามข้อมูลของกรมอุตุนะครับก็ ในช่วงนี้ยังคงเป็นกระแสของลมนะครับที่มาจากทาง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดแทรกเข้ามาก็คือพัดพาลมหนาวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ และในบางช่วงเวลานะครับก็จะมีลมจากทางใต้แล้วก็ลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาได้เป็นช่วงๆในบางช่วงเวลานะครับเพราะว่าเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับหรือว่า เรากำลังตอนนี้อยู่ย่างก้าวเข้าสู่ช่วงปลายฤดูหนาวแล้วนะครับก็ยังคงต้องจับตาการเปลี่ยนทิศทางของลมเพราะสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนซึ่งลมระดับบนนะครับก็ยังคงเป็นลมจากทางตะวันตกและก็ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ พัดพาความเย็นเข้ามาปกคลุมก็ส่งผลทำให้ในช่วงเช้าของช่วงนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังนะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ จากภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นี่คือกระแสของลมบนนะครับที่มาจากทางตะวันตกแล้วก็ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพัดผ่านจากทางประเทศเมียนมานะครับแล้วก็เข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยทางตอนบนก็ประกอบไปด้วยทางโดยเฉพาะทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับพัดมาด้วยกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับโดยที่เรากำลังดูกันอยู่นี้นะครับประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับ ลมบนนะครับก็มีกระแสอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทางภาคเหนือนะครับในบางพื้นที่ก็สี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ ส่งผลทำให้ยังคงมีอากาศเย็นปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ และหลังจากนั้นประมาณช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกระแสของลมก็จะเป็นลมกดมาที่มาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ทำให้มีความเย็นที่เพิ่มขึ้น เพราะประกอบกับมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูง ตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปตามเฉดสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็เริ่มนะครับอ่าแทรกซึมนะครับ หรือว่ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยบ้านเรานั่นเอง จากนั้นก็จะกระจายตัวไปปกคลุมประเทศไทยตอนบนในพื้นที่ต่างๆ ก็เช่นทางภาคเหนือภาคกลางนะครับ ตามโซนกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้านะครับ นี่คือสัญญาณที่แอดมินส่งตรงถึงท่านผู้ชมนะครับ ว่าสภาพอากาศกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ การอัปเดตสภาพอากาศประจำวันนี้นะครับ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนนะครับ อุณหภูมิจึงสูงขึ้นในช่วงอ่ากลางวันช่วงบ่ายๆนี้นะครับ จึงทำให้อากาศหลายพื้นที่เนี่ยมี อากาศที่ร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังคงสามารถมีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้านะครับ แล้วก็ลมในระดับล่างเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่แปรปรวน โดยมีลมจากทางทิศใต้นะครับ เป็นลมจากทางทิศใต้ แล้วก็ลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดแทรกเข้ามาในบางช่วงเวลานะครับ แล้วก็มีกำลังค่อนข้างอ่อนเท่าไหร่นะ มีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับส่วนลมระดับบนเนี่ยยังคงเป็นลมจากทางตะวันตกและลมจากทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ที่พัดเข้ามานะครับ ปกคลุมในพื้นที่ของทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อัปเดตลักษณะอากาศในแต่ละภาคนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ก็ทางภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในช่วงตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของข้อมูลตาม แบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันล่วงหน้านะครับ ในช่วงเวลาประมาณสักอ่าตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงแล้วกันนะครับ ช่วงเวลา แปดโมงเนี่ยทางเชียงรายจะอยู่ที่ประมาณนะครับโดยประมาณนะ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับแถวทางเชียงคำประมาณ สิบเก้า แถวปัวประมาณ สิบเก้า แถวน่านประมาณ สิบเก้า นะครับแล้วก็แถวลำพูนลำปางประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับทางเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบ แล้วก็แถวทางขุนยวมประมาณ สิบแปด แม่ฮ่องสอนประมาณ สิบหก องศานะครับแล้วก็แถวบริเวณทางอมก๋อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับแล้วก็ทุ่งสองยางครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับแม่สอดประมาณ ยี่สิบเอ็ด พบพระประมาณ ยี่สิบสอง แล้วก็แถวทางจังหวัดตาก ยี่สิบสาม กำแพงเพชร ยี่สิบสาม แถวทางสุโขทัยประมาณ ยี่สิบสอง พิษณุโลกประมาณ ยี่สิบสอง จังหวัดพิจิตรประมาณ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็แถวทาง เพชรบูรณ์ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ จากนั้นเราไปต่อกันที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตามข้อมูลนะครับก็บอกว่ามีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้าแล้วก็ลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของแบบจำลองก็บอกว่าแถวจังหวัดเลยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางหนองคายครับประมาณ สิบแปด องศานะครับทางจังหวัดอุดรประมาณ สิบเจ็ด องศาแถวทางบึงกาฬประมาณ สิบแปด องศานครพนมประมาณ สิบแปด องศา นาว่าประมาณ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็แถวทางบ้านธาตุประมาณ สิบเจ็ด ดงสวรรค์ประมาณ สิบแปด นะครับจังหวัดขอนแก่นประมาณ สิบเก้า จังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ สิบแปด กุชินอะไรประมาณ สิบแปด มุกดาหารประมาณ สิบแปด นะครับชานุมานประมาณ สิบเก้า องศานะครับแล้วก็แถวทางอำนาจเจริญประมาณ สิบเก้า นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยประมาณ สิบเก้า แถวทางชัยภูมิประมาณ ยี่สิบ แถวทางโคราชประมาณ สิบเก้า นะครับนางรองประมาณ สิบเก้า นะครับในช่วงเวลา แปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับแถวทางบุรีรัมย์ประมาณ สิบเก้า นะครับทางสุรินทร์ก็ประมาณ สิบเก้า นะครับแล้วก็แถวทางศรีสะเกษประมาณ ยี่สิบ นะครับ ขุขันธ์ประมาณ ยี่สิบ นะครับแล้วก็แถวอ่าทางเดชอุดมประมาณ ยี่สิบเอ็ด แถวอุบลประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าเป็นอากาศค่อนข้างเย็นนะครับกำลังค่อนข้างหนาวแล้วนะครับเพราะว่า คาดว่ามวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับยิงยาวไปจนถึงช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับอังคารที่สี่กุมภาพันธ์เนาะจากนั้นเราไปต่อตามข้อมูลของกรมอุตุนะครับ ในบริเวณทางภาคกลางนะครับก็มีอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของทางภาคกลางนะครับ นครสวรรค์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับทางอุทัยธานีประมาณ ยี่สิบสอง แถว ทางหันคาประมาณ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ วงเวียนสระแก้วลพบุรีประมาณ ยี่สิบสอง จากนั้นพระนครศรีอยุธยาประมาณ ยี่สิบสาม นะครับทางสระบุรีประมาณ ยี่สิบสอง สามโคก ยี่สิบห้า ปากเกร็ด ยี่สิบหก กรุงเทพมหานคร ยี่สิบหก นะครับแล้วก็แถวทาง สมุทรปราการประมาณ ยี่สิบห้า สมุทรสาคร ยี่สิบหก นะครับแถวทางนครปฐมประมาณ ยี่สิบห้า บางเลน ยี่สิบสี่ บางแสน กำแพงแสนครับ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็แถวทางอู่ทอง ยี่สิบสาม สุพรรณบุรี ยี่สิบสี่ นะครับศรีประจัน ยี่สิบสาม แล้วก็แถวทางห้วยกระเจ้า ยี่สิบสี่ กาญจนบุรี ยี่สิบสี่ ไซโยก ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็สวนผึ้ง ยี่สิบสี่ จอมบึง ยี่สิบสาม ราชบุรีประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ทางภาคตะวันออกครับมีอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ในส่วนของทางภาคตะวันออกนะครับ อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณแถวนครนายก ยี่สิบสาม นะครับแถวทางปราจีนประมาณ ยี่สิบสาม สระแก้วประมาณ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็แถวทาง ฉะเชิงเทรานะครับประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ศรีราชาแหลมฉบังประมาณ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็แถวทางพัทยาประมาณ ยี่สิบห้า สัตหีบ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็จังหวัดระยอง ยี่สิบห้า แกลง ยี่สิบสี่ นะครับทางชุมแสงประมาณ ยี่สิบสี่ หนองใหญ่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ มาดูทางสอยดาวครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับโป่งน้ำร้อน ยี่สิบเอ็ด จันทบุรีประมาณ ยี่สิบสาม นะครับขลุงประมาณ ยี่สิบสาม แล้วก็จังหวัดตราดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับจากนั้นเราไปต่อกันที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็ตามข้อมูลก็บอกว่ามีอากาศเย็นเกิดขึ้นช่วงเช้ามีปริมาณของฝนเล็กน้อยเนี่ย กระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างนะครับก็ คือแถวทางปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนั่นเองนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม มสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางภาคใต้นะครับ อุณหภูมิในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ ก็อยู่ที่ประมาณเพชรบุรีครับ ยี่สิบสี่ องศานะครับ แถวทางหัวหินประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ทางประจวบประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็แถวทางชุมพรประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ทางสุราษฎร์ธานีประมาณ ยี่สิบสาม แถวทางขนอมประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็แถวทางนครศรีธรรมราชประมาณ ยี่สิบห้า พัทลุงประมาณ ยี่สิบหก องศานะครับ หาดใหญ่สงขลา ยี่สิบห้า ปัตตานี ยี่สิบห้า นะครับ ยะลา ยี่สิบสาม แล้วก็แถวทางนราธิวาสประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นไปต่อกันที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ตามข้อมูลกรมอุตุก็บอกว่ามีอากาศเย็นตอนเช้ามีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ จากนั้นอุณหภูมินะครับโดยประมาณในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับแถวทางระนองประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ทางตะกั่วป่าประมาณ ยี่สิบสาม พังงาประมาณ ยี่สิบสาม ภูเก็ตประมาณ ยี่สิบหก นะครับจังหวัดกระบี่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็จังหวัดตรัง ยี่สิบห้า จังหวัดสตูลประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับตามข้อมูลก็บอกว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในส่วนของทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานะครับทางรังสิตประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็แถวทางบางปะอินประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ทางอ่าแถวทางสมุทรปราการเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเอาละครับก่อนจะจากกันก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ สี่ กุมภาพันธ์ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการอัปเดตล่าสุดของกรมอุตุนะครับ ก็สภาพอากาศกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมทางภาคอีสานทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับอากาศจะเย็นตัวลงบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสถานการณ์ของฝุ่นละอองนะครับการสะสมเนี่ยก็จะน้อยลงบ้างนะครับฝุ่นยังไม่สามารถที่จะไปไหนนะครับทางภาคใต้มีฝนกระจายตัวปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางนะครับ เอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นแล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับแอดมินในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปช่วงเย็นครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ